ສະບາຍດີ ສະບາຍດີຕອນສວຍໆ ມື້ນີ້ໄປຫາຢູ່ຫາກິນກ່ອນ. ໄປພ້ອມທີມງານ ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປເກັບກາເຟ ພັກ ມື້ນີ້ເລາະຫ້ວຍເລາະຮ່ອງກ່ອນ. ໄຄແຕ່ວ່າມື້ນີ້ບໍ່ໜາວປານໃດເນາະ. ໂອ້ ອຸປະກອນເພິ່ນ <laughs> ມາເຈັດຫຍັງໄດ້.
เขามีมีด เขามีมีด
ຍ່າງລຸກຫຼາຍໆ ໄປຕາມມ່ວນ.
ຂອງທາງລົງນີ້ມີເງິນຫຼາຍເນາະ.
ດິນໄປນຳ.
ໂອ້ ສະຫຼຸບແລ້ວໄປຫາຢູ່ຫາກິນ ຫຼືວ່າໄປເລາະຫຼິ້ນ?
ຫາກິນເນາະ.
ທ່ຽວໄປຊົມບັນຍາກາດທຳມະຊາດ.
ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ທາງໜ້າກໍມີແຕ່ໝາກກາເຟ ເຂົາເຈົ້າຕາກເປັນກາເຟກາງອາຣາບິການີ້ຄ່ະ ກາເຟນ້ອຍກາເຕມໍ ເຂົາຂາຍສົ່ງເລີຍເນາະ.
ນ້ອງເອີຍ ທາງນີ້ກໍມີແຕ່ຫອຍໃຫຍ່ໆເດີຈ້າ.
ໂອ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ຮອດຫອຍ ກໍວ່າຫອຍໃຫຍ່
ໆ. ມີແຕ່ວ່າໄປເກັບຫອຍ
ໄປເກັບຫອຍ.
ມີຜັກຫຍັງນະ?
ໃສ?
ໃນໜອງນີ້.
ມັນຄືຊິມີຜັກກິນບໍ່ໄດ້ດອກ ມັນບໍ່ຄືບ້ານເຮົາດອກ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ.
ຢ້ານວ່າແບບ
ຄືຜັກ
ເປັນຜັກເປັນຂົມອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ນະ ຢູ່ທີ່
ບໍ່ໄດ້ດອກ. ມາຮອດທາງແວ່ແລ້ວ ທາງນີ້ຍັງບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອທຸກຄົນເລີຍ ຄັ້ງແລກນີ້ນີ້.
ດອກມັນຄືດອກຈານ.
ບໍ່ ສະປູ ເຈົ້າເຄີຍບໍ່ມາເກັບກາເຟທາງນີ້?
ນີ້ເດ້ ເຮືອນຫຍ້າ.
ໃສເຮືອນຫຍ້າເຈົ້າ? ໂອ້ ຢູ່ໃນນີ້ບໍ່? ໂອ້
ເກັບກາເຟ ກາເຟຫຼາຍ ຫຼາຍກາເຟ
ກາເຟຫຼາຍໆ. ແລ້ວບໍ່ເອົາເຈົ້າໄປເກັບອີກບໍ່? ໃຊ່ວ່າຊິໄປເກັບໄປຂໍໝາກຈັນລາວ.
ນີ້ລະໝາກຈັນລາວ ລາວອັນນີ້ຖິ້ມ.
ປູນ້ອຍກັບປູໃຫຍ່ໄປນຳກັນທຸກຄົນ. ໄດ້ຈັງຫວະຄົນລະບ້ານລະເມືອງມາເຫັນກັນເນາະ. ຊື່ຄືກັນອີກ.
ປູນາຄືກັນອີກລະ.
ໂອ້ຍ ຊິຫາຜູ້ບ່າວໃຫ້ເຈົ້າກ່ອນ ບໍ່ໃຫ້ເຈົ້າເມືອບ້ານ.
ໂອ້ ນີ້ຄືໄຂປະຕູຢູ່ແລ້ວຢູ່ບໍ່?
ເອົ້າ ຄືເຮືອນນີ້ ຄືເຮືອນກໍມີຄົນຢູ່ບໍ່?
ເຈົ້າເດຄືບໍ່ເຫັນ.
ເຮືອນສວນເຂົາບໍ່ອັນນີ້ຫັ້ນ?
ສວນກາເຟເຂົາຈັ່ງວ່າ.
ເອົ້າ ເຮືອນມັນມີຄົນຢູ່ບໍ່?
ບໍ່.
ຊັ້ນຍາຍປູ ຍາຍປູ ເຈົ້າກໍມາເອົາຕິຜົວນີ້ ເຮືອນຫຼັງນີ້ຫະ.
ບ່ອນແກງເອົາຜົວໃສ່.
ເດ້ນີ້ ເອົາລູກຊາຍລາວ ເຈົ້າກໍມາຢູ່ເຮືອນຫຼັງນີ້ຫະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ຢາກໄດ້.
ເຈົ້າບໍ່ຢາກໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ ຍາຍຈຸນ.
ຍາຍຈຸນ ຍາຍຈຸນ ເຈົ້າບໍ່ຢາກມາຢູ່ບໍ່ທາງດົງນີ້?
ເຮືອນຍ່າແຕ່ຫຼັງບັກໃຫຍ່.
ລາວບໍ່ມັກເຈົ້າບໍ່? ລາວມັກສະປູບໍ່? ງາມຫັ້ນແຫຼ້ວ
ເນາະ.
ย่างมาไกลเติบเลยทุกคนเลย ยังบ่ฮอดไสอยู่พู้นไปก่อนเลยพู้นทางหน้าพู้นเหลือแต่สามคน <laughs> ย่างไวโพด
เหลือแต่สามสาว
<laughs>
พักหน่อย
เขา
นะ
ทางนี้มีทุ่งนาสวยเนาะ
ก็คือเฮ็ดหยังหน่อย
จังหวะเด้อ
เนาะ
ป้าทิโต ขึ้นค่อย ลงค่อย ขึ้นโน้นลงค่อยป้าดสามสี่ฮอดเนาะ
จ้ามจะได้กินหอยโอ้ยพี่น้องเอ้ยจะมาเมื่อยแต่เด้
มา
ก็ไปซอยพ่อใหญ่ได้กินไก่
มาบุป่ามันเขาอีกบัดนี้
จูดก็ไปซอยพ่อใหญ่ได้กินแกงไก่กับ
ขูดกาแฟซอยพ่อใหญ่ได้กินไก่แล
ได้กินแกงไก่กับกินไข่หมักปากเลยเนาะ
้วปัน
ข่อยย่างจนเมื่อยเบิดเลยขานี่เจ็บเบิดเลยยังบ่ได้ฮอดไสอยู่ จักไปห้วยอยู่ทางใดอันนี้ ผู้พามาก็ได้
ก็เลย น้ำกระก๊อก
ตากมากาแฟพี่น้องเอ้ย ผ่านไห่ผ่านเทียงเขาแหละ
น้ำยังสิขึ้นไปอีกบ่นี่
ป้าดทุกคน
ลงพูดแล้วก็ขึ้นเรื่อง
บ่แม่นเฮาอยู่เทิงภูบ่พี่น้องนี่เบิ่งแน่นี่ โอ้ยสั่นจิกลิกคือหน้าผากมานี่สปูคันเก็บกาแฟอันนี้สิบ่ไหลลงบ่เนาะสั่นอีหลี
เป็นสีแดงกดโอ้ยขอไปเก็บกาแฟจ้ะ
ป้าด
ต้มกระต่าย
ทุกคน มันสั่นอีหลีเนาะ
แบบนี้
ย่างขึ้นนี้พอแห้งเนาะมันสูงมันสั่นอีหลี ป้าดบิดกาแฟกลางทุกคน ป่ากาแฟกลาง โอ้ เข้าป่าเลยเด้อบาดนี้
โอ้ยไปจะได้เลยบาทนี่
ป่ากาแฟกลางสั่นจิกลิกอีหลี มื้อนี้มา
โอ้ยโต๊ะตรงนี้ โอ้ยน้ำใสขนาดแม่
ผจญภัยเนาะทุกคน
ระวังมือกันได้ขาดคือก่อน
เออ <laughs>
มันจนไพ่ขนาด
สั่นอีหลี ลืมถือมองมาเนาะ ถือมองปลาซิว
นี่ปีทางลงครับทุกคนเลย เขาอย่างมาเป็นบะ
อันนี้บ่ ทางลงนี่
นี่แล้วทางขึ้นทางลงของเขา
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
หอดแล้วเด้อทุกคนหอดแล้ว
โอ้นักรีวิวนี่
แล้วผู้ชื่อเมียนนะ หอดแล้ว
ของโยนโยนโยนตะเทิงเลย
ปิ้วโยนอีหลี
ไป ไปไป
ไปไป
ลง
ให้ลานลงก่อน
เงาบ้า
มาสะท้อนแสงนี่นี่ปาดน้ำคือสิเย็นเนาะ
เย็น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 
โอ้ ใสอีหลี
ถ้ากระโดดเนาะ
ใส บ้านบ่มีนะผักกระโดนนะ
นี่มาพี่นาย
สิได้หอยสิได้หอยยังเด้
ซองหาก็สั่นหมอ
เอากะสิยางลงมาเลย
พัฒนาให้จะได้สิได้กิน
ซองสวรรค์เป็นแบบ
หอยกินได้แล้วนี่หอยตึกตักนี่
ใส่
นี่นี่บ่คือหอยบ้านเฮาเด้เด้อ ดีกดแหลมๆแม่น
แม่นซอ เขากินหอยอันนี้ซอ
ฮะ หอยคัน
แม่นเหรอ
เอามาเบิ่งดูมันหอยตึกตักเด้นี่ เอาทิ่มเฮ็ดหยัง
โต๊ะไปใส่เลย
เมื่อยเมื่อย
ห่าน
นี่เด้อตานี่เด้อทุกคน
งมหอย
พอเจอเราได้
โต๊ะเป
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเบิ่งนี่
ถ้าอยาก
เอา
ตัวเอง
เอามารุ่นนี่หอยตึกตักนี่
เอาไปเข้าเบิงที่
หอยตึกตัก หอยกดแหลมนี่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  เป็นอะไรคือบ่ทางถุง
เอากินบ่น่ะ
มันก็ต้องลงบ่ดิ
นะเฮ็ดอะไรอันนี้ ปาด
ทางนี้มันก็
ว่าข้าไปจังสิก็บ่ได้ห้อยพ่อหน่อย
เอ้ยบ่ได้จอยดู
ซ้ำย่างขึ้นเนาะมันต้องมีหน้ากากทุกคนงม
อู้แขมหลายดัน
โอ้ป้าก็มาลกอะไรเด้อแกมบ่ค่อยลกอะไรบ่ตอน
ฮะสะออนแคมละบัดนี่ ถ้าพังห้วยนี่สั้นอีหลีนี่นี่
ขย้อนถือบ่ให้เขาอันนั้นย้อนถือว่าเขาขายแพงแถม
โอ้ยมัน
ต้องเอาหยาดเรือดู
เป็นอะไรสาวจุนเป็นตาไรอีบ่
เรือตา
โอ้ยน้ำใส
บ่เป็นตาเด้อหาบ่เป็นบ่สิ้นบ่เคยหา
โอ้ยสิได้กินอยู่บ่หอยนี่ เอาหน้ากากหมดหามึงเนี่ยทุกคน
พุ่นพุ่นพุ่น
ไอ้สันแค่มีอังสันหลายๆอันมันก็จะได้ไว้
โมนาอยากได้แขมนี่มันบ่แขม
มันแก่
ได้บ่ไอ้เจ๊ก
มัน
อุปกรณ์หา
มีไปเลยมันบอกแขมนี่โอ้ยสิได้มาลกแขมแบบเพิ่น
หอยหาปลา หาปูหาปลา
บางที่มันจะอยู่นอกจากหา
นี่หน่วยใหญ่ดีตัวนี้เนาะ หอยตึกตัก มีหน้ากากมันก็เห็นหุ่งเนาะ ตาเปล่าธรรมดานี่ แนมบ่อยากเห็นปานใด
ใจมันอยู่นั่นแต่
เปล่า
เอาไปอู้เนาะ
ป้าเดี๋ยวมันอยู่แต่ในหินในบนอื่นมันบ่อยู่
อุ้ยล่าสุดลงน้ำเลิกเย็นๆ <laughs> เป็นอะไรบาดนี้เอาผู้นั้น ยังหน้ากากงม
โอ้ ยจำ
ปลาแล้ว <laughs> ได้อยู่บ่
โอ้ยป้าไม่เป็นอะไรน่ะ
ไม่มีเหรอ
<laughs> ปลาในน้ำมันหนีเบิดๆแล้ว
เพราะว่าแตว่าตอนนี้ไม่ได้ตัง
กันนี้เปียกแล้วบาดนี้
ยอดขึ้นกับบ่วิทย์เจ๊กเออ
<laughs> อย่าสุจ้อนแห้งนาวนั่น อุ้ย
เปียกเฟิด ไม่ใช่ไม่ต้องสิเด้อสุดท้ายมาเด้อตอนนี้
เนี่ยมันบ่มีหยังไงแต่ว่าแม่
โอ้ย
ก็จะโทรศัพท์มา
เด้อพี่น้องเอ้ยมาเล่นน้ำน้ำกันม่วน
หั่นส่วนมาลิดน้ำไปได้บ่แม่นบ่มาหาหอยนี่
ถ้าพูดผมไปหาร้อย
โอ้ยเก็บผักกูดผักน้ำก่อน
มีคนเพิ่งอีก ร้อยคนนะ
นี่
ถ้ามันอยู่นี่มัน
เมื่อนะมาหากินได้มาหาดิ
มาหาดิ
โอ้มานเนาะ มานมาน
เด็ดผักกูด
ใช้ได้ดีได้บ่
ใช่เห็นด้วย
เพิ่นผักกูดมันลาย
พัก
ตาย
แบบว่าคนเที่ยวห้วยหลายเนาะ เจ้ามาข่อยไปหาอยู่หากินมันก็สิบ่มีหลายปานใด
หน่อยจะว่าจะไปขึ้นเทิงหันแต่ขึ้นบ่ได้ดอกหน่อยมัน
ฮะ
ขึ้นเทิงหันขึ้นบ่ได้
จักไม้หยังอันนี้เนาะ
ไม่
จักเลยเด้อ ได้เลยทุกคนหน่วยหนึ่งนี่
ปลามันอยู่
นี่นะ
หินกูโลด
หายากหาซาลีเนาะหน่วยน้อยๆนี่
แซ่บ
อย่างหอย
อ้าว
ตัวน้ำแหลม
ก็มองได้ดิ
กลางคืนเขามา
ได้บ่มีตา นี่นี่นี่หอยอันนี้สิว่าหอยปลานี่ค่ะ
ได้บ่
บ่ได้ แบบมันอยู่ในโขดหินน่ะนะ อันนี้ บ่เห็นจอย
แม่นหยัง
เออมันออกมา
โอ้ เฮ็ดจังได๋สิได้กินบาดนี้หน้ากากก็บ่มี
หาบ่เป็น
หน้ากากก็มีสองอันเนาะ
มีสองที่เป็นสองที่ได้อัน
เห็นบ่สาวจุน
มีสองหน่วย
โอ้มานเนาะ อ๋อสปูเด้ซั่น
บีบออก
ให้ได้หอยนี่นี่สปู นี่หน่วยบางใหญ่นี่นี่นี่จกลงนี่นี่เห็นบ่ จกเอา เป็นจะได้บัดนี้โอ้ มันแบบว่ามันสะท้อนกับแสงแดดเนาะมันบ่อยากเห็นน้ำกระติงอยู่ หอยก็มักอยู่ในน้ำไหล โอ้
เอาไหม
เฮ็ดนั่นเลยจังซี่
เอาไม่ควันติดมันตายเลยค่ะ
หาบ่เป็นเด้อเดี๋ยวนี้
นี่หอย
มันดำแห้ง
ตาย
คนมันแรง ตาย
มาผจญภัยโอ้ยคักขนาดเนาะ
ธรรมศาสตร์
โอ้ธรรมศาสตร์คือบ่บ้านเฮา บ่
ฮะ
คืออยู่บ่กับบ้านเฮา
บ่คือกับบ้านเฮาแด้เนาะธรรมศาสตร์ทั้งนี้
น้ำก็เย็นเนาะอากาศก็เย็น
น้ำก็เย็นอากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ย
จักกกหยัง
แล้วมันโกกอีหยังนี่
บ้านเฮาเอิ้นกกหยัง บ่มีเลยเนาะ
บ้านเฮาบ่มีแล้วบ้านเฮา พักอันนี้นะพี่
ไผกับโป๊ะปะเลย
ธรรมชาติสวยงาม
ผักกูดก็ บ่ได้สู่เบิ่งเนาะ
ธรรมชาติงามอีหลีพี่น้องเอ้ย
หิวข้าวก็หิว โอ้ หนาวก็หนาวเย็นก็เย็น
มันจะนี่
ข้างกระไตมันสั่นด้อยๆนี่
กูปุ้งแค่นี้
ซบจนเละไปเลย เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
เนี่ยสิออมน้อยกิน
คือบ่ไปบ่อนตื้นๆก็พาไปแต่บ่อนเลิกๆเด้ คนเฮานี่เด้ หนาวเบิดกูคนอันนี้เปียก เห็นบ่
น้อยหน่อยใหญ่
พุ่นแม่ อีหลี
ดี
พุ่นแม่ โอ้ คันได้กล้องประมาณนี้คือสิเอาจุ่มลงน้ำเลยนะโทรศัพท์ก็จักสิตกน้ำตายตอนใดก็บ่ฮู้ <laughs> สู้ชีวิตแฮงเนาะ
ดีไหมนี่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 
ใส่
นั่นคุณจ่อย
คุณจอย ยังหาจังซี่แหละทุกคนน้ำก็สิใส่ถ้าเป็นกล้อง GoPro ก็สิจุ่มลงไปได้เลยเนาะ ย่านแต่โทรศัพท์ตกน้ำโอ้ยพี่น้อง
อัน
โอ้ยใส่
หนึ่งสองสามสี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆดิ
จับเอาเลยวันนี้ มันลีเนาะสปูเนาะ
อืม อาซ้ำ
ฮะรูดซ้ำบ่
นี่ โอ้ย
เออ โอ้
แต่นี่มีลายอีกนี่ ตาโหเก็ดหน่วยเป็ดเก้าหน่วย
โอ้
นี่
คือพวกนี้
อืม หอมจะไปพัก นั่งเดือดเนาะ
แซ่บ
อืม
ยิงยานางใส่พร้อมเด้อ แซ่บ ใส่
มีบ่อนเดือนนี่เพราะว่าหลายอะ
มันหลาย โอ้ หยุดดื่มก่อน
จะได้เก็บมาได้ พี่10กว่าหน่วยบอกเดียว
ปาดโถ มานอลี
เอาตก
พี่ทางพี่คือสิลายเนาะตา
อืม
ตั้งนี้ขู่ตั้งบ่ดี
ความจริง
เบิดนี่บ่ได้กิน
โอ้ย มันมาลำบากแท้เด้ความทุกข์ความยาก มาหากินหายา
ปาดทางขึ้นกระสั้นจิกลิก
ยายขึ้นยาย
ทีนี้เนี่ย บ่ออกทางหมากทางมาก
มาเลยมาเลยมาขึ้นโอ้ย ปูน้อย
ฮะ
มาขึ้นสูงเสร็จปูน้อย
สูงสันใด อุ้ย
เอาไปเฮา
เลิกพี่น้อง
ไปได้ขึ้นไหน เบิ่งเบิ่งได้อีบ่ โอ้ โบกมือบายบาย
ยกมือ
โอ้ย
ชวนมันไป
ทราบสิขึ้นมาได้กันอีลากอีเรือ
คนเอ้ย
ขึ้นแล้วบัดนี้ ขึ้นแต่ห้วยแต่ห้องนะ
พี่น้องเอ้ยบ้านนี้สิได้หามเด้อ
หามยังได้หลายอยู่บ่
หามคอย
เบิ่งเบิ่งหอยนี่ได้บ่หลายอย่างหน่อยก็ได้ครึ่งคู่มันค่อยนั่นหน่อยหลายคน
แซ่บคือหยัง